แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว แต่แม่เขาไม่เอา
นะ ว่าถ้าเกิดผม คุ้นกัญชาเนี่ย ท่านจะทำอะไรผม
ก็จริงๆมันมีกฎหมายอยู่แล้วก็คือเรื่องเหตุรำคาญเหตุรำคาญที่
ครับเหตุ
นั่นนะ
ตามพรบสาธารณสุขเนี่ย
รำคาญครับ
ปรับเท่าไหร่
มันมีความชัดเจนอยู่แล้วพรบสาธารณสุขเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากพนักงานฝ่าย
ครับ
พนักงานท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นครับ
ก็ตามมาตรา 27 นี่ก็คือออกแต่บังเอิญเนี่ยกฎหมายมันไม่เอื้อต่อการปฏิบัติเพราะมันจะต้องมีการออกเป็นหนังสือในการเตือนพอเขามีการปรับปรุงเสร็จปั๊บมันก็คือเตือนจบ
ก็แสดงว่าจะต้องเตือนเขาก่อน
เตือนก่อนครับ
นะครับเตือนเขาก่อน เป็นหนังสือด้วย
ใช่
ครับ
ก็จะเป็นหน้าที่ของ
ท้องถิ่น
คืออย่างนี้ฮะคือทุกคนเนี่ยอาจจะมองว่าทุกคนเนี่ยเมื่อวานนี้พอมีการโพสต์เสร็จปั๊บทุกคนจะหลั่งไหลมาหาตำรวจหมดจริงๆเนี่ยตามพรบการแพทย์แผนไทยเนี่ยตำรวจเนี่ยเราไม่ได้ถูกประกาศเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2561 เนี่ยไม่ได้ถูกประกาศให้เป็นเจ้าพนักงานที่นะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นภาพของการร่วมการปฏิบัติกับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งผมร่วมกับปฏิบัติกระทรวงสาธารณสุขมาอย่างตลอดและซึ่งเป็นกลุ่มแรกๆเป็นโซนแรกๆที่มีการจับกุมเมื่อประมาณสักเดือนพฤศจิกาเนาะ
ครับ
ประมาณพฤศจิกาก็ร่วมปฏิบัติ
ผมเรียนถามนิดนึงได้ไหมครับ ตั้งแต่เปิดมาในกัญชาเสรีเนี่ยท่านได้ออกใบเตือนไปให้กี่รายครับ
อันนี้ต้อง
อ่ะ
ของ
นั้นพอของ
ก็มี ในส่วนของการจับดำเนินคดีนะครับทั้งปริมณฑลและกรุงเทพและต่างจังหวัดก็เลสเซประมาณ 25-30 ราย แล้วประมาณอีกกว่า 10 กว่ารายก็จะเป็นเตือนการพักใช้ใบอนุญาตครับ
ทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่25 รายท่านไม่ได้ผมไม่ได้ว่าท่าน
หมายถึงดำเนินคดีครับหมายถึงคดี
แต่พูดถึงเนี่ย
ครับ
มันน้อย เมื่อเปรียบเทียบเพราะกำลังเจ้าหน้าที่ท่านน่ะไม่เพียงพอเราเข้าใจ
ครับ
เราไม่ได้ไปต่อว่าท่านนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้มันไม่มีทางที่กำลังเราเนี่ยจะไปจับได้ทั่วประเทศหรอก
ครับจริงๆมันก็ต้องรอกฎหมายเฉพาะครับ
นั่นน่ะสิฮะ
เพราะจริงๆผมยัง เสียดายเลยในกฎหมายที่อยู่ในสภานะมันก็พับไปตอนยุบสภา
ที่ ไม่ผ่าน ที่ไม่ผ่านกฎหมายลูกใช่ไหมครับ
นะครับ ไม่กฎหมายแม่เลยครับ
แต่กฎหมายแม่พรบกัญชงกัญชาใช่ไหมครับ
ตัวพระราชบัญญัติ ครับ มันพับไปเพราะมันยุบสภา
มันไม่ได้ยุบสภาก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ผ่านคือพรรคอื่นๆเขาไม่เห็นด้วย
ก่อนก็เลยจบ อันนั้นก็คือจริงๆก็มันก็เป็นหน้าที่ของสสครับที่เขาจะต้องดำเนินการครับ
ครับใช่ครับ แต่ท่านคิดว่าควรไหมที่พรรคที่เป็นต้นสังกัดที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่ควรที่จะปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติดออกมาเสียใช้เสียก่อนทำให้เกิดช่องว่างสูญญากาศแบบนี้ครับ
จริงๆผมก็ต้องเรียนว่าไม่ได้มีช่องว่างนะครับเพราะว่าเราก็ออกเอากฎหมายหลายๆฉบับเข้ามาทำเรื่องการสูบเราก็ใช้พรบการสาธารณสุขนะครับเพียงแต่ว่า ถ้ากฎหมายเฉพาะมาเนี่ยมันจะบังคับใช้ได้ดีกว่า นะครับจะทำได้ง่ายกว่าตอนนี้ก็คือบังคับใช้หลายหน่วยเข้ามาต้องประสานกันเพราะตอนนี้มันต้องแก้ขัดไปก่อน
นั่นแหละครับนี่คือช่องว่าง นั่นแหละครับที่ท่านจับได้แค่20 กว่ารายและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่มีกำลังไม่ใช่เจ้าหน้าที่โดยตรงและมีการเปิดร้านขายกัญชา 5,000 กว่าร้านเฉพาะในกรุงเทพ
ท่านครับแล้วอย่างกรมการแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยครับมีมาตรการยังไงบ้างครับในวันนี้ที่มาลงพื้นที่แล้วก็หลังจากนี้ด้วย
คือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับคือ เผื่อพรบใหม่จะเกิดเนี่ยครับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเราก็ต้อง เริ่มบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับคือเรามีมาตรการในการควบคุมร้าน นะครับที่จำหน่ายนะครับว่าโอเคคุณต้อง กำหนดแหล่งที่มาที่ไปของกัญชาชัดเจนว่ามาจากไหน นะครับพื้นที่เท่าไหร่นะครับแล้วรายงานการขายเนี่ยนะครับต้องชัดเจนว่าขายให้ใคร นะครับตรวจบัตรประชาชนทุกคนที่เข้ามานะครับแล้วก็ส่งรายงานให้เรานะครับแล้วเราตอนนี้ระบบออนไลน์เราใกล้เสร็จแล้วแล้วตอนนี้เราเร่งสื่อสารไปทุกร้านที่ขออนุญาตทั้งประเทศนะครับทั้งประเทศคือ ให้ดำเนินการ ทำตามข้อกำหนดแล้วเราก็ออกตรวจบ่อยๆครับตอนนี้เร่งตรวจไปเรื่อยๆครับ
ท่านผมถามประโยคเดียวผมไม่ขัดท่านนะ
ครับ
ขอโทษนะ กำลังท่าน ในแผนกท่านมีกี่
ทุกจังหวัด
ท่านตอบมาเลย
ครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับเรามีพนักงานเจ้าหน้าที่อยู่ทั่วประเทศนะครับ
เรียนตอบเลยครับ กี่ท่านนะกี่ท่าน
คือในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งในสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกแห่ง
ครับ
นะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศครับ
แสดงว่าเขาจะต้องมาเสียเวลาในการตรวจกัญชาแทนที่เขาจะไปรักษาสุขภาพของประชาชนถูกไหมครับ
มันเป็นหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มีแค่กฎหมายเดียวครับมีหลายฉบับ
นั่นแหละ
อย่างเช่นพรบการสาธารณสุขพรบยาพรบอาหาร
ทำไมไม่ให้หมอเป็นคนเซ็นล่ะครับ
นะครับ ก็อันนี้คือจะเป็นสายของสายสาธารณสุขอำเภอที่เขาทำตรงนี้กระจายกันอยู่
เขาน่าสามารถจะสกัดได้นะเป็นน้ำมันแล้วก็เอาไปใช้กันเป็นการแพทย์จริง
ตัวสกัดนี่ก็เป็นกฎหมายของพรบยาเสพติดอีกอันหนึ่งซึ่งการขออนุญาตสกัดต้องขอกับอย.
ถ้าเราไปขายเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมันจะควบคุมลำบาก
นะครับ ขายไม่ได้ครับ ครับ
หมายถึงทุกวันนี้นะครับที่เปิดขายกันทั่วไปจะควบคุมลำบากเจ้าหน้าที่ก็จะเสียเวลาในการมาตรวจ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ท่านพูดเนี่ยจะตรวจจะขายเท่าไหร่ขายไปทำอะไร ผมต้องเสียใจจริงๆผมเข้าใจเจตนาของท่านนะแต่ถ้าท่านต้องเข้าใจว่าสังคมครอบครัวชุมชนต่างๆเนี่ยใช้กัญชาในทางที่ผิดไม่ได้ใช้กัญชาในทางการแพทย์เลย ใช้พีใช้ความบันเทิง และความผิดพลาดนี้ใครจะรับผิดชอบดีครับทำไมถึงโยนให้กับประชาชนทำไมประชาชนกลายเป็นผู้ที่ต้องมานั่ง ห่วงใยลูกหลานของตัวเองเพราะช่องว่างที่เกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้
ครับก็คง มันเป็นอาจจะมุมมองทางวิชาการไม่เหมือนกันนะครับในสายนักวิชาการที่เขาทำเรื่องสมุนไพร
มีทางการแพทย์องค์กรการแพทย์สภาแพทย์สมาคมจิตแพทย์
ครับ ครับ คือผมต้องเรียนว่าแพทย์เนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่แผนเดียว
ครับ เข้าใจครับ
นะครับมีทั้งแพทย์แผนไทย
ครับ
นะครับที่เขาใช้กัญชาอยู่
กัญชาใช้มานานแล้วนะครับ
นะครับถูกครับถูกครับ
ไม่ได้ปฏิเสธเลยว่ากัญชาไม่ดี
เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ไม่เคยปฏิเสธนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ข้อมูลทางวิชาการตอนนี้กัญชามันมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้คือสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้มีการศึกษาวิจัยให้มากขึ้น
แต่ฉันใช้ในทางที่ผิดไหม ถ้าอย่างนั้นก็ควรจะเก็บไว้ก่อนไม่ควรจะออกมาใช้อย่างที่เรามาเดินที่ทุกนี้เขาใช้ทางการแพทย์หรือเปล่าครับ ต้องถามท่านนะท่านต้องตอบตรงๆเลยว่าข้าวสารนี่ใช้ทางการแพทย์ไหม ท่านต้องตอบผมสิครับถ้าท่านตอบประชาชนไม่ได้เนี่ยประชาชนรับกรรมนะ เพราะมันไม่ได้ใช้ทางการแพทย์นะครับ
คือ
ครับ วันนี้ที่เราเดินทางมาตรวจที่ข้าวสารนี่คือเราตรวจเรื่องอะไรบ้างแล้วก็แสดงความเป็นห่วงในเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อเราจะมาเดินตั้งแต่เริ่มมาคุยกับทางผู้ประกอบการ นะครับเรื่องของแนะนำ ว่าให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดในกฎหมายยังไง นะครับแล้วก็เริ่ม ก็ดูว่า ตั้งแต่เราออกประกาศเรื่องของการรายงานเนี่ยเขาทำยังไง นะครับแล้วผู้ประกอบการที่ยังทำผิดอย่างเช่นขายให้เด็กเนี่ยครับ ก็คือต้องเพิกถอนใบอนุญาต
ในรูปภาพนั้นท่านจะไปตรวจไหมครับข้างวัด
นะครับ ครับ ก็ไปตรวจตามที่มีข้อมูลมาครับก็ไล่ดูแล้วร้านไหนไม่มีใบอนุญาตวันนี้ก็จับครับ
ท่านทราบไหมครับว่าทางเข้าถนนข้าวสารมีขออนุญาตอยู่กี่แห่งครับ
22
ในทะเบียนที่ไปยื่นเอกสารยื่นคำขอไว้ก็ 90 กว่าแห่งครับ แต่ว่าที่อนุญาตไปแล้วก็ประมาณ 80% ครับ
เราก็หมายความว่ามี90กว่าแห่งและ 80% ได้รับอนุญาตแล้ว
ใช่ครับผมอันนั้นก็
นะครับ
on process ในการตรวจสอบเอกสารสถานที่ต่างๆ ให้ชัดเจนครบถ้วนถูกต้องตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ครับ
ทั้ง 80% ที่ท่านเปิดเนี่ยท่านคิดว่าขายทางการแพทย์หรือว่าชี้เพื่อสันทนาการครับเวลาท่านไปตรวจนะ
คือการมุมมองของคนไม่เหมือนกันผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ คือ เรื่องของกัญชานะครับ ถ้ามองในบางคนเนี่ยอาจจะมองการแพทย์ต้องแพทย์สั่งซึ่งไม่ใช่ การแพทย์สำหรับการพึ่งตนเองเนี่ยนะครับอย่างเช่นกรณีนอนไม่หลับ นะครับหรือมีอาการปวดเรื้อรังนะครับหรือเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยต้องเข้าใจว่าคนส่วนนี้ตอนที่ให้หมอสั่งจ่ายอย่างเดียวเนี่ยผมต้องเรียนว่า เขาไม่สามารถเข้าถึงกัญชาได้เลย
แล้ว
นะครับแล้วคนส่วนนี้ก็ถ้าไปไล่ดูเนี่ยผมต้องบอกว่า
ท่านครับ ท่านนำเดิน เดิน
เขาไปใช้เพื่อการดูแลตนเองของเขาครับ ครับต้องเรียนอย่างนี้
แล้วการกำหนดจะกำหนดยังไงดีครับจะใช้เยอะแค่ไหนจะกี่มวนจะพีเวลาไหน คือไอ้นี่มันใครจะกำหนดฮะเจ้าตัวเป็นคนกำหนดเองใช่ไหมครับ
เพราะมันมีข้อมูลเชิงวิชาการอยู่ครับและหลายคนก็ทราบตรงนี้ครับ
ผมว่าไม่ทราบนะคนที่ไปซื้อนี่เขาไม่ทราบจริงๆนะครับเขาไม่ทราบว่าต้องใช้ไหมด้วยซ้ำ
จริงๆผมต้องเรียนท่านครับว่า
ครับ
เจตนารมณ์ของกระทรวงสาธารณสุขไม่มีเรื่องสันทนาการครับ นะครับแต่เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสันทนาการหรือปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นท่านเดี๋ยวท่านต้องลดลง
ดังนั้น ท่านช่วยรณรงค์ให้มีพรบฉบับนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขออีกสักคำถามหนึ่งเราจะได้ไปปฏิบัติงาน
ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำงานครับ
ขออนุญาตนะครับ เราได้ไปทำงานต่อ
ครับ ครับ
เดี๋
เดี๋ยวขอเรื่องประเด็น
ยวร้านที่ท่านบอกผมอ่ะเดี๋ยวผมไปตรวจนะครับ
ครับ ครับ ไม่ คือไม่เป็นไรมันเป็นแค่ล้านหนึ่งในร้อยเองท่านทำไปเถอะครับผมไม่ได้ว่าอะไร
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับผมพอละท่านนะผมไม่ไปซักถามอะไรท่านเดี๋ยวท่านจะหาว่าผมไม่
ครับโอเค
โอเคครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย